สวัสดีค่ะพบกับช่องใบบัวแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ใบบัวจะมารีวิวสวนค่ะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ ก็สวนหน้าบ้านของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปรีวิวดอกไม้ต้นไม้แล้วก็อ่างปลากันเลยค่ะ อันนี้เราไม่ทราบชื่อนะคะว่ามันคือต้นอะไร อันนี้ใบเฟิร์นค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้มันเป็นใบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเหมือนหนอนอะแต่มันไม่ใช่นะมันเป็นแนวของมันเนาะเป็นธรรมชาตินะ หนอนไม่ได้ไต่อะไรเลยนะ แค่มันเป็นธรรมชาตินะทุกคนเนี่ยมันเพิ่งออกขนาดมันเพิ่งออกอย่างนั้นเลยนะ วิคนนี้เราต้องสวัสดีนะเพราะว่าเขาชื่อว่าคุณนายตื่นสายทุกคนเราควรที่จะสวัสดีเขานะ สวัสดีค่ะคุณนาย อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งที่ช่วยลดอะไรก็ไม่รู้นะจะไม่ได้ ส่วนนี้ก็คือบ่อปลาซึ่งปลาก็จะอยู่ใต้ๆเห็นไหม เนี่ยนะทุกคนอาจจะเห็นนิดหน่อยนะอันนี้ก็ใบบัวก็คือชื่อของเราเองนะ นี่นะ เห็นไหม อืม อันนี้มันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะแต่มันอยู่สูงมากเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยขอโทษด้วยนะบ้านเรามันติดถนนนะ อันนี้ใบอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนแต่สวยมากเลย อันนี้ก็ใบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนทั้งสวนก็จะประมาณนี้กล้องอับ กล้องอาจจะไม่สวยนะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นช่อง TikTok ของเราไว้ตรงนี้นะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย